รับเกียรติให้มาพูดในช่องของ JC นะครับ OPP นะครับ JC ภาคใต้นะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะวันนี้ก็ได้ไปประชุมอยู่ที่ ขอนแก่นนะครับขอนแก่นเพิ่งจะ
ใส่กระทำทรงผมเนี่ย
เดินทางกลับมาถึงได้สักพักนะครับตรงนี้ ผู้ที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมเข้าสู่ธุรกิจ JC นะครับคือท่านอาจารย์นิกรเมฆนะครับ ชัดแล้วนะครับท่านที่นะครับคือผู้โอกาสคืออาจารย์นิกรบางเมฆนะครับภายใต้สายงานนะครับก็คุณติ๊กวรการพิมพ์เลขาแม่ทีมใหญ่นะครับตรงนี้ วันแรกนะครับวันแรกที่มารู้จัก JC ได้อย่างไรนะครับเพราะเมื่อก่อนอดีตก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ คือเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับค้าขายกับเจนพยอมนะครับ18 ปีได้หนี้มา1.8 ล้าน นะครับค้าขายอะไรมั่งครับ ขายทุกอย่างนะครับเพราะเราเป็นคนจีนพ่อกับแม่บอกว่า ค้าขายถึงจะรวย นะครับค้าขายถึงจะรวยนะครับแต่เราก็ค้าขายกันมาอย่าง อะไรครับคนจีนเขาบอกว่า ขยันขันแข็งนะครับขยันผิดที่ นะครับ10 ปีก็ไม่รวยอันนี้เรื่องจริงนะครับผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่าค้าขายมา18 ปีได้หนี้มา1.8 ล้าน นะครับ แต่พอมาทำ JC นะครับวันที่มาฟัง JC ครั้งแรกนะครับผอ.ไม่ได้บอกนะครับว่าให้มาฟังในเรื่องอะไร ท่านเพียงแต่บอกว่าให้มาฟังสิ่งดีๆ นะมาฟังสิ่งดีๆนะครับ ได้ยินชัดเจนครับนครนะครับภาพชัดเจนไหมครับภาพนะครับ มาฟังสิ่งดีๆนะครับเชื่อไหมครับว่า ผมพาคนไปทั้งที่ตัวเองยังไม่รู้เลยนะครับว่า เป็นบริษัทอะไรแต่ท่านผอ.นะครับกศน.ท่านเพียงแค่บอกว่า นะครับ กระบี่ชัดครับโอเคนะครับ ท่านบอกว่าให้มาฟังสิ่งดีๆเชื่อไหมครับว่า ผมพาคนไปทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้สมัครได้ถึง100คนครับ100คนนะครับถ้า ชอบใจนะครับกดหนึ่งให้หน่อยครับถ้าชอบใจนะครับกดหนึ่งให้หน่อยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าวันนั้น วันที่ผมพาคนไปนะครับได้ถึง100คนนะครับ คนที่พูดแผนวันนั้นก็คือท่านพระตอนนี้เป็นพระนะครับคือพระอาจารย์นิกรบางเมฆ นะครับ ท่านนะครับ ถามว่าทำไมคนเยอะจังนะครับแล้วท่านก็ อยากจะ เห็นคนเยอะอยากจะตัดบทให้จบไปท่านก็บอกว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องยงหึงนะครับคือสมุนไพรจีนดีๆนะครับขวดละตอนนั้นคือ 2,500 ผมฟังในใจโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่แพงนะครับแต่มันโคตรละแพงหรือโคตรแพงนะครับในใจนึกอยู่นะและเชื่อไหมครับว่า จากคน100คนที่ผมแนะนำไปเนี่ย นะครับอาจารย์นิกรพูดไม่ถึง10 นาที เหลือผมคนเดียวครับ เหลือผมคนเดียวนะครับ ถ้าคิดว่าสุดยอดนะครับขอกด8ให้หน่อยกด8ให้หน่อยนะครับเหลือคนเดียวจนมีบทกลที่บอกว่าเพชรเม็ดงามเกิดได้ก็น้อยเม็ดคนใจเพชรเกิดได้ก็มากค่า เพชรจะแก่งต้องได้ผ่านกาลเวลาครับ คนจะกล้าต้องได้ผ่านความอดทนนะครับขอบคุณมากนะครับที่คนที่กด8ให้นะครับ เพราะท่านประธานบอกว่า ในการทำ JC เนี่ย100คนนะครับจะประสบจริงสำเร็จจริงนะครับไม่เกิน5ท่าน5ท่านนี้ก็จะจริงๆก็ไม่เกิน3ท่าน นะครับผมแนะนำ100คนนะครับแต่ ตัดสินใจมีคนเดียวนะครับหลังจากนั้นผมก็แนะนำคนให้อาจารย์นิกร20คน เชื่อไหมครับว่า20คนนั้นก็ไม่ทำผมเสียทรัพยากรบุคคลนะครับ ทรัพยากรนะครับในมือไป120ท่าน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่เห็นโอกาส เขาไม่เห็นโอกาส นะครับเขาไม่รู้เขาคิดว่ายามันแพงบริษัทนี้มีสินค้าตัวเดียวนะครับแต่ผมเห็นโอกาสครับ เพราะวันนั้นผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้มาเรื่องแผนการตลาดให้ผมไม่ได้มาเรื่องตัวยา นะครับ ไม่ได้มาเรื่องตัวยาคือต้องการมีรายได้วันละพัน นะครับขอวันละพันครับ30วัน 30,000 แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับหลังจากที่ผมตัดสินใจนะครับ ทำแล้วนะครับตัดสินใจทำนะครับทำทั้งที่ตัวเองไม่มีความพร้อมนะครับมีหนี้อยู่1.8 ล้าน นะครับตัดสินใจไปกู้นะครับไปกู้มาเลยกู้โดยที่ไม่บอกอาจารย์พยอมด้วย นะครับ ท่านกล้าไหมครับกู้โดยไม่บอกคนที่บ้าน นะครับกล้าไหมครับกู้โดยที่ไม่บอกมีหนี้1.8 ล้านตัดสินใจไปกู้ 40,000 ตอนนั้นจะทำ7รหัสปรากฏว่าคนที่กู้ให้บอกว่า เอาไป 20,000 ถ้า 40,000 จ่ายวันละพันเดี๋ยวจะไม่พอนะครับก็ตัดสินใจให้ผมมา 20,000 และที่สำคัญหักดอกนะที่จ่าย20%นะครับก็คงจะเข้าใจเนาะ20%เมื่อ14 ปีที่แล้ว ผมก็เอามาลง3รหัสนะครับโดยที่ไม่บอก อาจารย์พยอมนะครับแต่หลังจากที่ได้ฟังแผนการตลาดแล้วนะครับหูมันผึ่งครับหูมันผึ่งเหมือนหูช้างเลยวันละพันวันละพัน30 วัน นะครับก็ 30,000นะครับ ตื่นเต้นนะครับโอ้โหหูกลางเลยนะครับก็ไปบอกอาจารย์พยอมนะครับว่า กลับมาบ้านนะครับก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะพารวยวันละพัน นะครับอาจารย์พยอมบอกว่าไงครับเป็นบ้าเหรอบริษัทไหนให้ได้ วันละพันลงไปเท่าไหร่ทำไปเท่าไหร่ ใจผมเลยอยู่ตะตุ่มครับเหลือตะตุ่ม นะครับผมบอกทันทีครับแค่450ทั้งที่ตัวเองนะครับไปกู้เงินมาลงแล้วนะครับบอกทันทีเลย450เพราะว่าอะไรครับเราไว นะครับตรงนี้แต่หลังจากที่ทำทุกวันทำทุกวันนะครับจากแผงตลาดนะครับชี้เป้าให้อาจารย์นิกรพูดทุกวันนะครับถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็พูด นะครับถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็พูด นะครับปรากฏว่าครับเดือนแรกครับ เดือนแรกได้มา 50,000 ครับ 50,000 นะครับถ้าชอบใจตบมือรัวๆหน่อยครับตบมือรัวๆหน่อยนะครับเดือนแรกนะครับได้มา 50,000 หลังจากนั้นยอดไม่เคยตกนะครับยอดไม่เคยตก นะครับตรงนี้นี่คืออาชีพเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ ปั้นลิงขึ้นต้นมะพร้าว นะครับทำปลาทูนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ และก็เคยอยากที่จะเล่นการเมืองด้วยนะครับในชุมชนในสังคมนะครับในหมู่บ้านก็ลงสมัครตรงนี้นะครับแต่ญาติทางอาจารย์พยอมขอไว้ก่อนเขาบอกว่าผมยัง อายุน้อยขอให้คนเฒ่าคนแก่ก่อนเขาว่าอย่างนี้นะครับก็เข้ามาอันดับที่3นะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยนะครับคือผู้ที่เปิดโอกาสนะครับ ก็คือผอ.กศน.นะครับพระอาจารย์นิกรนะครับตรงนี้ และอย่างที่บอกไว้นะครับว่าโลกทุกวันนี้นะครับมันไม่ได้หยุดนิ่งนะครับมันหมุนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้อง ไม่หยุดนิ่งถ้าเราหยุดนิ่งเราหยุดกับโควิดนะครับเราก็จะหมดพลัง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่ท่านประธานบอก นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องรับรู้ข่าวสาร JC อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะโลกยังไม่เคยหยุดหมุนเลย นะครับเราก็ต้องไม่หยุดนะครับเราก็ต้องไม่หยุดอย่าหยุดนะครับการทำ JC อย่าหยุดนะครับเหนื่อยได้ท้อได้นะครับแต่อย่าท้อถอยนะครับตรงนี้ หลังจากที่ทำทุกวันทำทุกวันนะครับ เรานะครับผมก็ แนะนำคนอย่างเดียวนะครับมีตอนนั้นคือคนใหม่เป็นใหม่คนใหม่ๆก็แนะนำคนอย่างเดียวให้อาจารย์นิกรพูดแล้วผมก็สังเกตอาจารย์นิกรพูดอย่างไรนะครับไปหาเคสคนที่ไม่มีเงินนะครับไปหาเคสบางคนจะบอกว่าไม่เวลา นะครับท่านพูดอย่างไรเราก็เป็นครูรักพักจำมาตลอดนะครับ2 เดือนเต็มกับอาจารย์นิกรบางเมฆและถือว่าผมโชคดีครับเพราะว่าอะไรครับอาจารย์นิกรบางเมฆไม่มีรถครับ ไม่มีรถก็เลยได้มาใช้รถที่บ้านรถใหม่ๆเลยป้ายแดงออกให้เลยนะครับไปไหนไปกันลุยไหนลุยกันนะยังจำได้เลยครับว่าอาจารย์นิกรขึ้นตำแหน่งตอนนั้น manager นะครับ manager ก็เอารถป้ายแดงฟอร์ดนะครับโดยมี ประธานพยอมไปด้วยนะครับ ขับไปเรื่อยๆอาจารย์ พยอมก็ถามว่าอาจารย์นิกร ทำไมไม่แซง10 ล้อล่ะ นะครับปรากฏว่าอาจารย์นิกรตอบว่าไงครับเราตามตูด10 ล้อดีแล้วปลอดภัย แต่พอไปถึงไฟแดงครับรถหยุดครับทีนี้ อาจารย์นิกรนะครับ ไปไม่ได้ต้องให้ตำรวจมาเอาขับไปให้มารู้ทีหลังนะครับว่าอาจารย์นิกรเพิ่งขับรถครั้งแรก นะครับอาจารย์พยอมบอกว่าไงโอ้โหรอดตายมาได้ก็ดีเนาะนะครับนี่คือประสบการณ์จริงๆนะครับร่วมทำงานกับอาจารย์นิกรมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากที่มีรายได้ 50,000 นะครับก็เอา statement มาให้อาจารย์พยอมดูเพราะช่วงที่ทำครั้งนั้นนะครับ คุณพ่อของ อาจารย์พยอมนะครับป่วยหนักนะครับ ป่วยหนักก็ไม่ได้ไปทำด้วยนะครับแต่หลังจากที่เห็น statement เข้าบัญชี 50,000 เชื่อไหมครับเกิดอะไรขึ้นจากคนที่ว่าผมบ้านะครับ เชื่อไหมครับว่าชวนผมไป101ผมก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรไปกับอาจารย์นิกรด้วย3 คนปรากฏว่าแอบไปลงอีก3 รหัสครับ ถามว่าใครบ้ากว่ากัน นะครับใครบ้ากว่ากันนะครับตรงนี้และที่สำคัญครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่นะครับหรือคน เก่าอย่าท้อครับเพราะตำแหน่งนี้สามารถแซงกันได้นะครับอาจารย์พยอมก็ขึ้นตำแหน่งก่อนผมอีก นะครับเป็น president ก่อนผม นะครับเพราะว่าอะไรครับ ผมมาทำรหัสนี้ให้ขึ้นตำแหน่งก่อนนะครับตรงนี้เพราะนั้นโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวเราก่อนนี่แหละครับเปลี่ยนตัวเราก่อนนะครับเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนความคิด นะครับเพราะโลกมันเปลี่ยนไปมากโควิดมันเปลี่ยนเรานะครับถ้าเราไม่ปรับเราไม่เปลี่ยนนะครับเราก็จะโดนปรับเราก็จะโดนเปลี่ยนเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเราก่อนเราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใครนะครับท่านเห็นไหมครับบุคคลท่านนี้นะครับหลายๆท่านเนี้ย นะครับ ขวามือสุดตรงอาจารย์นิกรนะครับคือพันตำรวจเอกวิรัตวิบูลย์เพ็งนะครับ และตรงนี้นะครับคือท่านบุญส่งยิ่งใหญ่และซ้ายสุดนะครับก็คือตอนนี้รู้จักกันท่านยังเป็นร้อยตำรวจโทนะครับปัจจุบันนี้ท่านเป็นพันตำรวจโทสมหมายอมรรัชนะครับซึ่งเป็นทีมงาน นะครับเห็นไหมครับคนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ทำไมยังถึงทำ JC นะครับท่านบุญส่งก็ขึ้น president แล้วเปิด ไอมาร์นะครับอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับท่านพันตำรวจโทนะครับ สมหมายอมรรัชนะท่านก็ขึ้นตำแหน่ง manager แล้วนะครับ สามท่านนี้ขึ้นตำแหน่งหมดเลย ทำไมเขาถึงทำเครือข่ายนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าถ้าผมเกษียณปุ๊บผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ผมเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ตอนนี้โดยเฉพาะท่านสมหมายนะครับ ท่านเก่งมากเลยนะครับในเรื่องของการขายผ้าอนามัยนะครับท่านเป็นคนจันทบุรีนะครับท่านก็จะบอกว่า นะครับ บริษัทเราเนี่ยมีสินค้าผ้าอนามัยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นคือผ้าอนามัยที่มาจากญี่ปุ่นใส่แล้วสบายฮิ นะครับไม่ว่าจะฮิเล็กฮิใหญ่นะครับเรามีไซส์ให้หมดเลยท่านขายผ้าอนามัยเก่งมาก นะครับแล้วก็ขายปุ๋ยเก่งมากเลยเพราะอะไรครับหลังจากที่เลิกราชการนะครับท่านก็จะ ลงสวนแบกปุ๋ยไปตามสวนต่างๆนะครับเพราะว่าใช้ปุ๋ยดีนะครับท่านก็จะแนะนำต่อนะครับท่านก็แนะนำต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ท่านผู้ส่งก็เปิดไอมาร์นี่นะครับ ตรงนี้นะครับภาพเหล่านี้เราสามารถที่จะไป motivate ได้เลยนะครับ และทุกวันนี้ครับท่านต้องเปลี่ยนนะครับท่านต้องเปลี่ยนตัวเองถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองนะครับ ก็จะลำบากนะครับและท่านก็ไม่ต้องไปสนใจใครด้วยว่าใครจะว่าคุณอย่างไรนะครับเมื่อก่อนผมก็เจอครับไปแล้วไอ้เสื้อสูทนะครับนักธุรกิจใหญ่ออกจากบ้านแล้ว นะครับผมก็เจอครับต้องเจอเราต้องเจอกันทุกคนแต่ถ้าเจอแล้วตรงนี้แล้วขอให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าเราจะทำให้ได้เราจะทำให้ได้ นะครับและเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองตั้งแต่ความคิดการกระทำคำพูดทุกอย่าง การแต่งตัวต้องเหมือนใหม่ทำใหม่หมดเลย นะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับปรับเปลี่ยนก่อนได้เปรียบอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับปรับเปลี่ยนก่อนได้เปรียบเพราะโลกมันเปลี่ยนนะครับถ้าท่านไม่เปลี่ยนท่านก็จะโดนเปลี่ยน นะครับอย่างที่ท่านประธานพูดนะครับตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะหลายๆท่านคือต้องการอะไรครับ ต้องการเรื่องของรายได้ผมก็มาเรื่องของรายได้ผมบอกเลยตรงๆว่าผมมาเรื่องรายได้14 ปีแล้วไม่ได้สนใจเรื่องตัวยาเลยแต่พอมาเจอเคสเรื่อง ผู้ป่วยนะครับหลังจากที่คุยกับอาจารย์พยอมตกลงได้แล้วนะครับเอายาที่ฝากผอ.ไว้6ขวดใหญ่4ขวดเล็กเอามาบ้าน เอามาญาติให้อาจารย์พยอมกินหมดเลยนี่คือความหวังดีของผมนะครับ ยาอะไรก็ไม่รู้น้ำดำๆเอาให้ญาติอาจารย์พยอมกินก่อนเป็นอะไรก็เป็นก่อน ปรากฏว่า10 วันได้เรื่องครับ14 ปีแล้วผมไม่ได้มาในเรื่องตัวยา นะครับไม่ได้มาเรื่องยาผมมาในเรื่อง รายได้นะครับเอายาไปให้กินปุ๊บบางคนบอกว่าพี่พงบักพงไอ้พง เรียกหมดเลยนะครับทำไมไหนมึงบอกว่ายามึงดีทำไมกูกินแล้วกูปวดเข่าหนักกว่าเก่า กูปวดหัวหนักกว่าเก่า แล้วผมจะตอบได้อย่างไรครับเพราะผมไม่ได้มาเรื่อง สุขภาพผมมาในเรื่องของรายได้ แต่ผมโชคดีครับที่ผมมีบัตรนะครับบัตรคุณติ๊กวรการนะครับซึ่งเป็นพยาบาลผมก็โทรไปหานะครับท่านก็บอกว่าบุญรอดอยู่ไหนนะครับผมก็บอกว่าผมอยู่เชียงใหม่ถ้าอย่างนั้นเธอกลับมาก่อนเชื่อไหมครับว่าผมเพิ่งไปถึงเชียงใหม่แต่แม่ทีมเรียกกลับ แต่ถ้าเป็นหลายๆท่านอาจจะยังไม่กลับเพราะว่าอะไรครับเพิ่งไปถึงแต่ผมกลับมาเรียนรู้เรื่องตัวยาใหม่ นะครับเงินเข้าบัญชีได้หลายแสนแต่ต้องกลับมาเรียนรู้ตัวยา นะครับเพราะผมมีหน้าที่แนะนำคนนะทำออฟไลน์เต็มตัวเลยนะครับแล้วก็ชอบที่จะไปแนะนำคนเรื่อยๆนะครับนี่ครับคือการทำงานเห็นไหมครับ การทำงานนะครับ ไอ้ภาพมุมซ้ายบนนี้ไม่ใช่แม่นาคนะครับอาจารย์พยอมนะครับ ไปดูสวนของทีมงานนะครับแม่น้ำน่านนะครับและที่กระเป๋าตุงๆนั้นไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่มีภาพเอาภาพหายไปไหนนะครับ มีไหมครับ ที่กระเป๋าตุงๆนั้นไม่ใช่อะไรนะครับนั่นก็คือหลังจากที่ไปดูส้มปุ๊บเขาก็จะเด็ดส้มกลับเข้ากระเป๋าเลย นะครับผลสุดท้ายเราก็ได้มาเป็นกระสอบแบบนี้ นะครับเป็นกระสอบแบบนี้ไม่เห็นภาพเอาเกิดอะไรขึ้น นะครับมันก็ยังปกตินะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ มายังครับภาพมายังครับ มายังครับ ไม่เห็นค่ะอ้าว มันเป็นอะไรตะกี้ยังเห็นชัดเจน นะครับเดี๋ยวดูสักครู่นะครับ เห็นชัดอยู่ครับยังครับ อ้าวยังไงแน่ครับยังครับ บางคนว่าชัดบางคนว่าไม่ชัด นะครับเดี๋ยวนะครับ ยังค่ะ โอ้โหนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้โหใครส่งเลยครับดีจังเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับผมจะดูบางคนว่าชัดอยู่ เสียงชัด แต่ภาพไม่มียังครับ นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหมครับ อ่ะถ้าเห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะพูดต่อเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเสียงขาดภาพไม่มีภาพไม่มีภาพโอเคไม่เป็นไรครับ หลังจากที่ผมทำอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องนะครับผมจะบอกทุกท่านเลยนะครับว่าการทำ ธุรกิจให้ง่ายนะครับ ไม่ยากแค่นิดเดียวนะครับเพียงแค่คุณมีความขยันจริงใจนะครับ เห็นท่าน President ค่ะโอเคครับ จริงใจนะครับอดทนนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเราทั้งคู่นะครับถ้าไม่ได้พบธุรกิจเครือข่ายนะครับคงไม่มีโอกาสดีๆเช่นนี้ นะครับไม่ว่าจะในเรื่องของเวลารายได้โดยอยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนดครับ นะครับให้เป็นแบบไหนนะครับซึ่งต่างจากอาชีพเดิม ผมตื่นนะครับ ตื่นตี 3เข้าบ้าน3 ทุ่ม นะครับ เห็นแต่ภาพ คุณพูด โอเค นะครับเห็นแต่ภาพไม่เป็นไรครับสงสัยนึกว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณไม่ค่อยชัดหรือยังไงนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมทำนะครับเข้าบ้านนะครับ3 ทุ่มนะครับเป็นเวลา10 ปี นะครับนี่คือสิ่งที่เราขยันสิ่งที่เราทุ่มเทลงไป นะครับแต่ นะครับมันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมมาทำ JC นะครับ2 ปีแรกนะครับผมสามารถปลดหนี้ได้ครับ2แรกครับ2 ปีแรกปลดหนี้ได้คือต้องการปลดหนี้ก่อนนะครับขอเสียง กด8ให้ด้วยครับกด8ให้ด้วยนะครับตรงนี้สามารถปลดหนี้ได้2 ปีแรกทำจริงๆทำทุกวันนะครับไม่หยุดเลยนะครับ ตี 1ตี 2บางทีก็ยังทำอยู่เลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับหลังจากที่ปลดหนี้ได้แล้วครับ ได้อะไรครับ ก็เริ่มแนะนำคนแนะนำองค์กรเชื่อไหมครับว่าอาจารย์นิกรถามผมครั้งแรกเลยว่าคุณรอด ไอ้ซ้าย600ขวา600เนี่ย จะใช้กี่ปีในการขึ้นตำแหน่งนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งคืออะไร ผมก็ตอบไปเลยครับว่า5 ปี5 ปีขอขึ้นตำแหน่งแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมทำจริงนะครับทำทุกวันทำทุกวันพูดทุกวันพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆ14 ปีที่แล้วถือว่าโชคดีนะครับมีสินค้าตัวเดียวคือยง มันก็เลยทำง่าย มันก็เลยทำง่ายแต่ตอนนี้สินค้าเยอะแยะมากมาย นะครับเราก็เลยเดาใจคนไม่ถูกไม่รู้ว่าจะคนนี้จะเอาเรื่องอะไรความสวยความงามเรื่องสุขภาพหรือจะเรื่องการเกษตรแต่เมื่อ14 ปีที่แล้วโชคดีครับอย่างคุณธนิดาเนี่ย ขวัญจิโรจน์เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับว่า14 ปีแล้วที่ทำมาด้วยกันนะครับอาจจะทำเยอะกว่าผมนะครับ มียงเหิงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็พูดแต่เรื่องยามีอย่างเดียวคือปิดว่าจะเอากี่รหัสแต่ตอนนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสินค้านำธุรกิจแต่เมื่อก่อนนี้เราธุรกิจนำนะครับจะปิดกี่โกแต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะครับโควิดมันเปลี่ยนเราไม่ได้เราต้องเอาสินค้านำนะครับโดยเฉพาะทีมงานนะครับทีมงานผมตอนนี้นะครับการปิดโกไม่ได้ปิดเรื่องยงเหิงแล้วนะครับจะมาปิดเรื่อง เซตต่างๆนะครับเซต A เซต B เซตเปิดใจเซตแม่บ้านนะครับเขาจะเอา9ลังนะครับก็คือ425 PV 9ลังก็ 3,825 PV เขาก็ได้สินค้าไปเขาก็เอาไปขาย นะครับเอาไปขายแล้วก็สร้างต่อยอดให้ลูกค้านะครับแล้วก็เรียกทีมงานมาดูสินค้ามาดูยงเหิงมาดูกาแฟ นะครับเชื่อไหมครับว่าทีมงานผมนะครับ เอากาแฟตัวเนี้ย นะครับสาขา101มีเท่าไหร่ทุกวันพุธเหมาหมดเลย ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าสรรพคุณมันสุดยอดมากเลยนะครับสารนะครับที่ใส่ไปในกาแฟนี่ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับสามารถ ลดน้ำตาลในเลือดได้คอเลสเตอรอลได้แก้ความดันได้ผมถามทีมงานเลยครับว่าทำไมเอาไปเยอะจัง เขาบอกเขาไปขายแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดนะครับต่อยอดทีมงานได้เพราะว่าอะไรครับคนหนึ่งมาเอากาแฟไปนะครับมีอยู่25ซอง แล้วก็โทรหากัน25วันทานกาแฟหรือยังเช้านี้ทานแล้วเป็นอย่างไรเห็นไหมครับได้มีการพูดคุยกันนะครับนี่คือเอาสินค้านำธุรกิจ นะครับบางคนนี่นะครับปิดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวเนี้ย นี่นะครับ ทีมงานขายเท่าไหร่รู้ไหมครับ400ครับขวดละ400เห็นไหมครับขายขวดละ400แต่ถ้าสมาชิกก็220เห็นไหมครับแต่ทีมงานขาย400ขวดละ นี่คือ น้ำยาดันฝุ่นนะครับนี่คือการเอาสินค้านำธุรกิจทำให้เขา ชอบใจถูกใจ แล้วให้เขามาเป็นสมาชิกกับเรา นะครับตัวนี้น้ำยาดันฝุ่นสุดยอดมากเลยนะครับอาจารย์ ตุใช้ประจำเลยครับใช้ประจำใช้ให้ผมไปถูครับ ใช้ให้ผมไปถูนะครับตรงนี้เรามีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้นะครับแต่เมื่อ14ปีแล้วยงตัวเดียวนะครับเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมทำนะครับ ผมฟัง7กันยา ปี49นะครับ แล้วผมก็ ลงนะครับไปกู้เงินได้ปุ๊บ8กุมภาพันธ์ปี49นะครับผมก็เขียนใบสมัครปิดโก ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินนะครับอาจารย์นิกรยื่นให้นะครับ3ข้อคือ อะไรครับแปลงสินทรัพย์ไปยืมหมดสิทธิ์ครับรถก็ยังผ่อนอยู่เมื่อก่อนมีรถ8คันนะครับแต่ทุกคันสตาร์ทนี่ดังผ่อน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 นะครับ มันก็เลย โดนยึดหมดเลยถามว่าเก่งไหมครับเก่งนะครับไฟแนนซ์เก่งมากเลยตามยึดได้หมดเลย นะครับแต่มาทำ JC ครับมันเปลี่ยนไปนะครับมันเปลี่ยนไปนะครับ8กุมภาพันธ์ผมเขียนใบสมัครครับทำธุรกิจนะครับตั้งเป้าอาจารย์นิกรถามผมใช้เวลา5ปีว่าขอขึ้นตำแหน่งแต่ผมทำทุกวันทำทุกวันพูดทุกวันทำทุกวันพูดเรื่องเดิมนะครับบริษัทไม่ได้ย้ายไปไหนท่านประธานอยู่ที่เดิม ยงเหิงนะครับ โรงงานก็เปิดมาแล้ว20ปีก็อยู่ที่เดิมตัวยานะครับ30กว่าตัวยาก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเพียงแค่เราศึกษาให้เชี่ยวชาญแล้วเราก็ไปบอกเขาอย่างมั่นใจนะพูดทุกวันทำทุกวันเนี่ยครับผมก็ใช้เวลาแค่ปีกับ4เดือนนะครับเดี๋ยวขึ้นตำแหน่ง manager นะครับถ้าถูกใจกด9ไว้หน่อยครับปี4เดือนขึ้นตำแหน่ง manager 2ปี2 director นะครับ2ปี2 director นะครับ ตรงนี้แล้วก็4ปีนะครับ4ปี6นะครับขึ้น Manager อีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ แล้วก็4ปี9ขึ้นตำแหน่ง Manager Twin นะครับ Manager Twin 4ปี กับ10เดือนนะครับขึ้น President Balance Team นะครับไม่ถึง5ปีครับขึ้น5ตำแหน่งครับ ตรงนี้นะครับทำทุกวันพูดทุกวันพูดเรื่องเก่ายงเหลืองนี่แหละครับ เพราะเราเป็นเลือด JC เต็มร้อยนะครับไม่ถึง5ปี5ตำแหน่งนะครับทำทีเดียวรวดเดียวเลย แต่ตอนทำครั้งแรกไม่ได้สนใจนะครับว่า manager คืออะไรแต่ขอให้มีรายได้วันละพันวันละพันเป้าหมายเท่านั้นเอง นะครับวันนี้ นะครับตรงนี้เพราะว่าอะไรครับทำ JC มันหาเงินง่ายแค่แนะนำคนนะครับ2เดือนแรกให้อาจารย์นิกรพูดพอหลังจากนั้นนะครับเดือนที่3เดือนที่4 อาจารย์นิกรเริ่มแล้วครับ
ลาวใหม่ลาวนี่นะ จะได้ไปกินกูลาว
เริ่มออกอาการนะครับ ไม่ว่างไม่สะดวก นะครับ
กินไหมอ่ะ
ก็อยากจะให้ผมพูดนะครับอาจารย์ครับวันนี้ผมคนนัดคนไว้ได้ 20 คนอาจารย์มาพูดให้หน่อยอาจารย์อยู่เชียงใหม่
ไม่บีไม่เอาอะไรกับชาวบีไม่ร้อน
โอเคไม่เป็นไรครับอีก5วันนะครับเดี๋ยวผมจะนัดให้ พอวันที่4โทรไปครับอาจารย์ครับวันนี้ผมนัดได้ต้อง30คนนะครับอาจารย์ลงมาพูดหน่อยอาจารย์อยู่เชียงราย ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นิกรนะครับขอบคุณอาจารย์นิกรนะครับที่ทิ้งผมในวันนั้นถ้าไม่ทิ้งผมในวันนั้นก็ไม่มี นะครับ ไม่มีผมในวันนี้ นะครับเพราะว่าอะไรครับอาจารย์นิกรฝั่งนี้โตมากท่านอาจารย์นิกรก็ต้องไปหาหมอปานีเห็นไหมครับ
เรามี
พระครับสาธุท่านนะครับท่านก็รับวันละ 15,000 15,000 15,000 ครับ แต่พอท่านสร้างนะครับทำซูเปอร์ซ้ายขวาขึ้นพร้อมกันปีเดียวกันนะครับตรงนี้
ไม่
ท่านครับ การทำงานของผมนะครับก็คือพูดทุกวันไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะนะครับหรือเป็นกลุ่ม นะครับ
นั่งไหมอ่ะ
แต่ช่วงแรกๆช่วงนี้ที่มีปัญหาในเรื่องของโควิดนะครับก็ไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดก็จัดประกลุ่มนะครับคอออนไลน์หากลุ่มซูมกลุ่มทุกวันเลยนะครับวันหนึ่งประมาณ 3-4 กลุ่มทุกวันนะครับกลุ่มไทยลาวอย่างเงี้ยกลุ่มสวิตอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเราหยุดเราไม่คุยนะครับช่วงโควิดออกบ้านไม่ได้เราไม่คอหาเราไม่คุยเราไม่โทรเราไม่ซูมทีมงานก็จะหยุด ก็จะนิ่งตามเรานะครับเพราะฉะนั้น เราเป็นแม่ทีมเราก็ต้องหยุดไม่ได้นะครับ
พอไหม ไม่ว่าจะดีอ่ะ พรุ่งนี้วันหยุดไหมหมวย
หยุดค่ะวันอาทิตย์
แม็กเหล้ามีเยอะไหม
เอาสองขวดก็พอไม่ต้องเยอะหรอก
ไม่เหล้า
ครึ่งขวดแล้ว
ครึ่งขวดอะ
เดี๋ยวดูก่อน ครับ
อ่า
มันระเหยหมดแล้วกูเก็บไว้นานแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องแล้ว
ไม่เอา เดี๋ยวไปซื้อนี่
ดูนะขวดก็ได้สองสามแก้วหรอก
กินเหล้า
ไม่ต้องเบือเบียร์พอแล้วไม่กินนี่ไม่กินเบียร์พอจะกิน ได้สามแก้วเลยไหม มันระเหยปิดฝาไม่แน่น ครับ โซดาขวดเดียวก็พอแล้ว